อ่ะสวัสดีครับ โจทย์นี้เขาถามว่าสุนิสาครับมีกระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยกว้าง หกสิบ ยาว เก้าสิบ ต้องการตัดรูปกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับในการพับนกให้ได้ตัวใหญ่ที่สุดและมีขนาดเท่ากันทุกตัวโดยไม่เหลือเศษเลย กระดาษที่จะตัดได้มีด้านยาวละกี่เซนนะครับ และพับนกได้ทั้งหมดกี่ตัว ครั้งแรกก็เขียนก่อนเลยครับว่า เรามีกระดาษเนาะกระดาษ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ กว้างเอ้ยสี่เหลี่ยมมุมฉาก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  กว้าง หกสิบ ถูกไหมฮะ ซมนะครับ ยาว เก้าสิบ ซม ถูกไหมฮะ เมื่อมันได้แบบนี้ปั๊บเนี่ย สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก่อน คือวาดรูปประกอบไปด้วยเผื่อพลาดเนาะหกสิบกับเก้าสิบอ่ะอันนี้คือวาดรูปตีรูปเอาไว้เดี๋ยวครูจะบอกว่าทำไมถึงต้องตีรูปเอาไว้เผื่อพลาดนะ ก็ต่อเลยครับว่าหอรมอลูกข้อนี้หาหอรมอของใครครับของหกสิบและเก้าสิบคือหกสิบกับเก้าสิบนะครับอ่ะครูก็อยากให้นักเรียนใช้จำนวนเฉพาะเหมือนเดิมกันพลาดเนาะห้าอันนี้ได้สิบสองอันนี้ได้แปดเนาะแล้วก็ใช้สามนะลูกนะสาม สาม สี่ สิบสอง สาม หก สิบแปดถูกไหมฮะแล้วก็อีกทีนึงใช้สอง สี่กับสามที่สุดนะครับหมดแค่นี้อ่ะคราวนี้หอรมอเนี่ยหอรมอของหกสิบและเก้าสิบคือใช้ตัวไหนครับนักเรียนอย่างที่ครูบอกไปเนาะวันนี้ขอเปลี่ยนก็คือสอง สามและก็ห้าใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นสองคูณสามคูณห้าเท่ากับสอง ห้า สิบ สามสิบครับลูกสามสิบอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูรู้แล้วว่าสามสิบคือครึ่งนี้อ่ะถูกไหมฮะอันนี้คือเก้าสิบคือครึ่งนี้เห็นไหมถ้าบางนักเรียนบางคนจะชอบดูตรงนี้ปั๊บโอ้ยได้เก้าบอกเก้าตัวครูแต่นักเรียนเราดูนะเมื่อมันแบ่งจริงๆแล้วอ่ะมันได้ทั้งหมดหกแผ่นแปลว่ามันเอาตัวล่างเนี้ยครับมาคูณกันและถึงจะได้ออกว่าจะได้นกทั้งหมดกี่ตัวนะคราวนี้นักเรียนเขียนเลยครับว่า กระดาษครับนะกระดาษ กระดาษที่ตัดจะยาวด้านละ ด้านละสามสิบเซนติเมตรครับ พับ นก ได้ ทั้งหมด ก็คือสองคูณสามเท่ากับหกตัวครับอ่าเห็นไหมฮะ ก็คือเอาตัวนี้มา เป็นตัวคูณตัวนี้ครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นตอบครับ กระดาษ ยาวด้านละยาว ด้านละสามสิบเซน พับ นกได้หกตัวอันนี้คือการตอบ โอเคไหม ต่อมาครับนักเรียนมาดูต่อข้อนี้ส้มราคากิโลละสามสิบสี่บาทมังคุดราคากิโลละสามสิบหกบาทจะต้องซื้อส้มและมังคุดอย่างละกี่กิโลกรัมถึงจะต้องจ่ายเงิน อย่างละเท่าเท่ากัน และจะได้เงิน และจะได้จำนวนที่ จำนวนเงินที่น้อยที่สุด ถ้าถามเห็นไหมครับคือการถามวอลลุ่มการซื้อของอย่างที่ครูบอกคือการวอลลุ่มการซื้อของคือการหาคอรนอ เนาะ ก็บอกเลยครับราคาส้ม ยี่สิบสี่บาท ราคา มังคุดเนาะราคา มังคุด สามสิบหกบาท คอรนอ ของ ยี่สิบสี่ และสามสิบหกคือ นี่ยี่สิบสี่ส่วนอ่ายี่สิบสี่แล้วก็สามสิบหกเลยเนาะ ครูขอใช้ หกเลยแล้วกันเนาะ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก หก สาม หก ใช้สองอีกครั้งครับสอง สอง สี่ในนี้ได้สาม อ่ะ นักเรียนดูดูนะคราวนี้ คอรนอ ของยี่สิบสี่ และสามสิบหกคือ ตอนนี้เขาเหมือนให้บรรทัดมาน้อยเพราะเขาให้ใช้ skill สูงเนาะนักเรียนก็ต้องเอา ไอ้ สี่ตัวนี้ครับ มาทำการคูณกัน ถูกไหมลูก เพื่อเพื่อจะรู้ว่าเราเนี่ย จะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างละเท่าเท่ากันและเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ถูกไหมลูก อ่ะ ต้องจ่าย เขาเรียกว่าจ่ายเงินเท่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ นักเรียนดูนะ มันก็คือสองคูณสองคูณสามคูณหก ถูกไหมครับ ก็หกเอ้ยขอโทษครับ อันนี้ สอง สี่ สามสิบสอง เจ็ดสิบสองถูกไหมลูกเจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องซื้อของเนี่ย ต้องซื้ออะไรนะส้มถูกไหมครับ ซื้อส้มเท่าไหร่ลูก ซื้อส้มเท่าไหร่ครับ ซื้อเท่าไหร่นะเจ็ดสิบสองบาท ถูกไหมฮะแล้วก็ซื้อมังคุดเท่าไหร่นะครับมังคุดเจ็ดสิบสองบาท เพราะถามว่าต้องซื้อมังคุดและส้มอย่างละกี่กิโลจึงจะจ่ายเงินอย่างละเท่ากันและจะได้จำนวนเงินที่น้อยที่สุดเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูเลยว่าต้องซื้อมังคุดกี่กิโลนะครับ สองกิโล ถูกไหมฮะซื้อมังคุดเนี่ยสองกิโล แล้วก็ซื้อส้มสามกิโลครับ มันเหมือนเอาตัวเลขตัวนี้มาสลับที่กันเลยเห็นไหม เพื่อหาว่าต้องซื้ออย่างละกี่กิโลเพราะฉะนั้นตอบเลยครับตอบว่า ตอบ ต้อง ซื้อ มังคุด มังคุดมังคุดมังมังคุด สามกิโล นะครับสามกิโลกรัม และ ส้ม เอ้ยซื้อมังคุดสองกิโลกรัมและส้มสามกิโลกรัมครับ จะจ่ายเงินจะจ่ายเงิน อย่างละ เจ็ดสิบสองบาท อ่าเห็นไหมฮะเพราะเขาถามว่าต้องซื้ออย่างละกิโลถึงจะจ่ายเงินเนี่ยทั้งสองอย่างเท่ากันทั้งคู่เลยก็คือ ก็คือซื้อมังคุดเนี่ยสองกิโลแล้วก็ซื้อส้มสามกิโลครับจ่ายเงินอย่างละเจ็ดสิบสองบาทนะครับถ้าเขาถามว่าซื้อทั้งสองอย่างรวมกันเท่าไหร่นักเรียนก็เอาตัวนี้มาคูณสองครับก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นแหละ นะครับก็จะเป็นการจ่ายเงิน ของของทั้งสองอย่าง โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาคอรนอกับหอรมอในรูปแบบโจทย์ปัญหาเนาะ โอเคครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ
It's a wedding. We're having a wedding.
กันต่อครับเพราะว่าเชือกสามเส้นยาวสี่สิบเก้า หกสิบสาม แปดสิบสี่ถ้าตัดเชือกให้เป็นเส้น เป็นเส้นๆยาวเท่าๆกัน ให้ยาวที่สุดเท่าที่จะ โดยไม่เหลือเศษเลยจะเหลือจะ ได้เชือกยาวเส้นละเท่าไหร่และจะได้กี่เส้นอันนี้ถ้าเป็นเชือกแยกเส้นกันเนี่ยมันจะคำตอบที่สุดท้ายที่มันเหลือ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 จากการหารแล้วเนี่ยการหาหอรมอแล้วเนี่ย มันจะเป็นการบวกกันนะจะไม่เหมือนกระดาษนะถ้ากระดาษมันกว้างคูณยาวคือกระดาษมันแผ่นเดียวถูกต้องไหมแต่เนี้ยเชือกมันแยกเส้นกันเพราะฉะนั้นวิธีแบบนี้มันจะต้องเอาตัวที่เราหาหอรมอข้างล่างแล้วมันเหลือตัวเลขข้างล่างเนี่ยเอามาบวกกันเพื่อหาจำนวนเชือกเส้น นะครับอันนี้ เรารู้อยู่แล้วนี่อ่ะ ก็เขียนเลยว่า หอรมอ ของใครครับในเมื่อรู้ว่าต้องหาหอรมอแล้วสี่สิบเก้า หกสิบสาม แปดสิบสี่ คือ ฟืบ สี่สิบเก้า หกสิบสาม แปดสิบสี่ และเนาะอันนี้แปดสิบ ใช้เจ็ดเลยละกันง่ายสุด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้า หก สาม เจ็ดสิบสอง เป็นแปดสิบสี่ จบยัง ไม่มีใครสามารถหารตัวพวกนี้ต่อได้แล้ว นี่คือจบเลยนะจบทันทีเลย เพราะไม่มีใครสามารถไม่มีใครหารเจ็ดได้หารเก้าและหารสิบสองได้ในเวลาเดียวกัน ตอบเลยครับหรม ของสี่สิบเก้า หกสิบสาม และแปดสิบสี่ คือเจ็ดครับ นี่คือความยาวเชือกที่เราได้ถูกไหมครับคำตอบแรกครับ ความ ยาว เพราะฉะนั้นความยาวเชือก นะครับเชือกยาว เส้นละ เจ็ดเมตร ได้ เชือก ได้เชือกนะครับก็เจ็ดบวกเก้าบวกสิบสองครับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ได้อะไรเอ่ยอันนี้ได้ยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบแปดเซน ถูกไหม ยี่สิบแปดป่ะ อ่ะยี่สิบแปด เซน เนี่ยเก้านี้บวกก็ได้ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดก็ได้ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นครับความยาวเชือกแต่ละเส้นเนี่ยจะได้ความยาวเชือกเส้นละเจ็ดเมตรได้ทั้งหมดยี่สิบแปดเส้นเพราะเอาเจ็ดตัวนี้ไปหารจะได้เจ็ดเส้นเอาเจ็ดตัวนี้ไปหารนี้จะได้เก้าเส้นเอาเจ็ดนี้ไปหารนี้จะได้สองเส้นก็เอาตัวด้านล่างที่ครูบอกครับว่ามันเหลือเท่าไหร่เอามาบวกกันเพราะมันแยกกันมันไม่ใช่ความกว้างความยาวของกระดาษที่มันจะต้องเอามาคูณกัน รูปแบบโจทย์ปัญหามันจะไม่เหมือนกันนะนักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะถ้ามันเป็นแยกส่วนกันอย่างเงี้ยครับมันจะนำมาบวกกันแต่ถ้าสมมติมันอยู่ในชิ้นเดียวกันก็ต้องเอามาคูณกันเนาะ เพราะฉะนั้นตอบครับก็คือ เชือกยาว เส้นละ เจ็ดเมตร นะครับ ได้เชือก ยี่สิบแปดเส้น อย่างเงี้ยครับจบเลย โอเคไหม มาข้อสุดท้ายของ บทนี้ นะครับเพราะตอนแรกก็จะเป็นตะลุยโจทย์ให้ให้เก็บคะแนนสอบกันอันนี้ครูไม่เฉลยนะเพราะครูจะเอาไว้สอบนักเรียนครูเหมือนกันนะครับ ก็ครูจะตะลุยเรื่องแบบฝึกหัดมากกว่านะ อ่าเขาว่า ตุ้มดิวเดียขี่จักรยานรอบสนามแห่งหนึ่งใช้เวลา ขี่ครบรอบสามสิบวินาทีสี่สิบวินาทีและสี่สิบห้าวินาทีตามลำดับทั้งสามคนจะเริ่มปั่นจักรยานพร้อมกันที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสามคนจะมาพบกัน อีกครั้งในเวลาเท่าไหร่ ตอบเลยครับ ตุ้ม อะไรนะ ขี่จักรยาน ครบรอบ ครบรอบ สามสิบ วินาที สามสิบ วินาที สามสิบ วินาที แล้วก็ดิว ครบรอบ นักเรียนห้ามเขียนอันนี้นะครับอ่า นักเรียนเวลาทำไปทำส่งครูเนี่ย นักเรียนห้ามเขียนแบบนี้นะลูก โดนทุบแน่เลยครูว่านะ อันนี้ครูขอ ครูแก่แล้วเนาะ ใครอยากเขียนแบบนี้ครับ ให้อายุเท่าครูก่อนละกันเนาะ แล้วค่อยมาเขียนนะครับ อันนี้คือหาคอรนอลูกคอรนอของ สามสิบ สี่สิบ และ สี่สิบห้า คือ อ่ะ สี่สิบ โอ้ย ไม่ใช่ ตัวแรกคือ สามสิบ สี่สิบ และ สี่สิบห้า ครูบอกแล้วลงท้ายด้วย ศูนย์ กับ ห้า เลข ห้า หารลงตัวแน่ ได้ หก ได้ แปด ได้ เก้า ต่อครับ คอรนอหารต่อได้ไหม หารได้แค่ สอง ตัวก็เอา อันนี้ได้ สอง ได้ แปด ได้ สาม หาร สอง ด้วย สอง ต่อครับ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สาม จบแล้วครับ พอละ ไม่ต้องต่อนะครับ เพราะฉะนั้น คอรนอของ สามสิบ สี่สิบ และ สี่สิบห้า คือ สอง คูณ สาม คูณ สาม คูณ สี่ คูณ ห้า เท่ากับ อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ เอา ห้า คูณนี้ได้ สิบ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบเก้า เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหก สามร้อยหกสิบ โอ้โห อันนี้คือ สามร้อยหกสิบ อะไรครับ วินาทีนะครับ วินาที ครูเลยถามก่อนว่า หนึ่ง นาทีมีกี่วินาที นักเรียนก็ต้องมาคำนวณแล้วครับว่า หนึ่ง นาที เท่ากับ หกสิบ วินาที ถูกไหมครับ สามร้อยหกสิบ วิ วินาทีเท่ากับกี่นาที นาทีถูกต้องไหม นาที ก็ต้องเป็น สามร้อยหกสิบ หารด้วย หกสิบ ถูกไหมฮะ ตัดจึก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  ได้ หก เท่ากับ หก นาที ถูกไหมลูก ได้เท่ากับ หก นาที เพราะฉะนั้นครับ ทั้ง สาม โอ้ย สาม คนจะมาพบกันที่ ก็เอา เก้าจุดศูนย์สาม ครับ เนี่ย นอเนี่ย บวกกับอีก หก นาที ก็เท่ากับ เก้า นาฬิกา สามสิบหก นาที อย่างเงี้ยครับ ก็ตอบ ก็บอกว่าทั้ง สาม คนจะขี่รถจักรยาน มาพบกัน อีกครั้ง เวลา เก้าจุดสามหก น หรือ เก้าโมงสามสิบหก นาทีนั่นเองครับ อ่ะสำหรับบทนี้นะครับ หรมและครนก็สิ้นสุดนะหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะครับ อีก สี่ ข้อที่ครูไม่ได้เฉลยเป็นตัวคลิปแยกให้ก็ไปดูในคลิปคลิปที่เป็นคลิปสอนนะครับลูกนะ นั้นก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ